แอดมินพามาชมสวน Forest Hut phase สองค่ะ พามาดูแสงนะคะ ตอนเที่ยงวันค่ะ ตอนนี้ตอนเที่ยงตรงพอดีเลยค่ะ สวยมากค่ะ เป็นแสงที่ไม่ได้แสบร้อนนะคะ แต่ว่าแสงเกิดเงานะคะ เหมือนที่พี่เก้ชอบพูดเนาะเวลาเลี้ยงไม้ด่างนะคะ ถ้าเป็นแสงเกิดเงาแบบนี้จะดีเลย แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งที่เห็นเลยนะคะ จากที่เอาไม้มาวางแล้ว สองสาม วันเนี่ย จะรู้สึกว่าไม้ใบเขาไม่ได้ตกมากนะคะ เพราะว่าแสงเขาไม่ได้แรงเหมือนเฟสแรกนะคะ เฟสแรกแสงดีเวลาแสงแรงก็แรงมากค่ะ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องทำให้ไม้ใบตก แล้วเราก็ต้องเหมือนว่าสเปรย์น้ำหรือว่าสปริงเกอร์ค่ะ การเปิดน้ำให้เนี่ยมากรอบมากขึ้นต่อวันเนาะนี่ยังมีคุยกับพี่เก้อยู่นะคะ ว่าโรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีค่ะ ว่าหน้าร้อนนะคะเอ่อเราจะเปิดน้ำให้ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งนะคะ ต้องมาดูที่หน้าดินกันอีกทีนี่ดูแสงค่ะ เริ่มขนย้ายไม้กันมาแล้วค่ะ นี่แสงกำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะ ยังเกิดแสงเกิดเงาอยู่ค่ะ แล้วก็สม่ำเสมอเนาะนี่เขาก็จะขึ้นทางนี้ค่ะ แล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกทางนี้ด้วย ตะวันขึ้นทางนี้นะคะ แล้วก็นู่นไปตกทางนู้นนะคะ อันนี้ก็คือในฤดูหนาวใช่ไหมนี่สวยมากค่ะ เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ นี่แสงสวยมากเลยค่ะ